สวัสดีครับ พบกับดุ๊กแล้วก็ช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้เราก็มากับ BM อีกคันหนึ่งนะครับ เอาใจสายหล่อในราคามิตรภาพสุดๆ ขอบอกเลยนะครับ กับ 318i ปี 2007 ครับ ครับในส่วนของ 318i คันนี้นะครับผมก็มากับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับเกียร์ 6 สปีดแรงม้าเขาก็จะอยู่ประมาณ 147 ไฟหน้านะครับก็เป็นซีนอนโปรเจคเตอร์แต่รุ่นนี้ยังไม่มี daylight นะครับแล้วมาพร้อมไฟตัดหมอก รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่มีการใช้เทคโนโลยี weight balance เข้ามาใช้นะครับสำหรับที่ขายในประเทศไทย weight balance ก็คือการกระจายน้ำหนักของตัวรถเนี่ยให้มันใกล้เคียง 50-50 นะครับมากที่สุดเพื่อการเกาะถนนแล้วก็การทรงตัวที่ดีที่สุดนะครับ คันนี้ไฟเลี้ยวยังอยู่ด้านล่างอยู่นะลองมาดูสภาพรอบๆกัน กระจกมองข้าง คันนี้จุดเด่นของเขาก็คือสภาพสวยมาก ไมล์แค่100,000นะครับไมล์ไม่เยอะ ด้านหลังก็จะเจอกับโลโก้ 318i ไฟท้าย L shape ตามสไตล์ BM ท่อไอเสียออกหนึ่งข้างนะ สวยครับคันนี้ ล้อนะครับ คันนี้จะมาพร้อมกับล้อขนาด 16 นิ้วยาง 205/55 ล้อเป็นล้อเดิมนะครับ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยน นะครับ ฝาถังน้ำมัน นะฮะก็เปิดได้ขณะที่ปลดล็อกนะครับ คันนี้ก็จะขอให้ใช้แก๊สโซฮอล์95 นะครับ ตามปกติรถ BM เนาะครับ ในส่วนของฝาท้ายก็จะเป็นมือจับเปิดงี้นะฮะ โอเค มันเปิดได้จากในรถ เปิดได้จากกุญแจนะครับ ช่องเก็บของขนาดพอสมควร ใส่ถุงกอล์ฟได้อยู่ตะแคงใส่ จะมี ช่องเก็บของแบบ ไม่อยากให้ใครเห็นอีกหนึ่งช่องอยู่ด้านล่างนะครับ ก็พื้นที่ใช้งานในส่วนของการเก็บของโอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราลองมาดูภายในกันว่าเป็นยังไงนะครับ ครับผมก็มาดูรายละเอียดของภายในกันนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นปุ่มกระจกไฟฟ้านะครับปรับซ้ายขวาล็อกกระจกนะฮะ เบาะหน้าเป็นไฟฟ้านะครับ memory นะครับ พวงมาลัยยังสวยนะครับหน้าปัดยังสวย นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มสวิตช์ไฟนะครับคันนี้เนี่ยยังไม่มี daylight นะครับตรงนี้จะเป็นปิด ไฟหรี่ ไฟใหญ่นะครับแล้วก็ปุ่มตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลัง นะครับ เดี๋ยวลองไป นั่งดูในรถกันนะครับว่าตำแหน่งท่านั่งเป็นยังไงบ้าง ครับกุญแจของคันนี้ก็จะเป็นแบบเล็กนะครับผมก็ยังปกตินะครับ ปลดล็อกล็อกรถแล้วก็เปิดฝาท้ายนะฮะช่องเสียบกุญแจอยู่ด้านซ้ายของพวงมาลัย กดเข้าไปนะครับแล้วก็เหยียบเบรกสตาร์ทได้เลย นะครับ พวงมาลัยก็ยังเป็น multifunction นะครับด้านขวาจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนโหมดนะครับ CD ต่างๆเลือก track วิทยุด้านซ้ายจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงรับโทรศัพท์นะครับคันนี้สามารถต่อบลูทูธได้แล้ว นะครับพวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยหนักอยู่ นะครับหนักๆแน่นๆสไตล์สปอร์ตเพราะว่ายังไม่ได้เป็น Servotronic นะครับยังไม่ได้ปรับไฟฟ้า ตรงกลางก็เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ปุ่ม ปลดล็อก แล้วก็ปุ่ม traction control เลื่อนลงมาเป็นวิทยุของ BMW นะครับแอร์เป็น2โซนเรียบร้อยแล้วเกียร์เป็นเกียร์6 สปีดอย่างที่ดุ๊กได้บอกไปตอนแรกนะครับ แล้วก็ สามารถปรับเป็น manual ได้ด้วย ในส่วนของด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็น ช่องใส่แก้วน้ำนะครับหรือใส่ขวดน้ำทั้งสองช่อง นะครับ คู่มือนะฮะสภาพเบาะ ผมว่าใช้ได้ นะครับ คอนโซลก็ยังสวย แล้วก็ห้องโดยสารของ BM นะครับเราจะรู้สึกว่าเขาโอบกระชับ เข้ามาหาตัวเราแพคอนโซลจะเอียงเข้าหาตัวคนขับเล็กน้อยเพื่อสะดวกในการ หยิบจับแตะปุ่มเข้าเกียร์ต่างๆนะครับคันนี้เบรกมือก็เป็นแบบดึงนะครับ ดูช่องเก็บของสิ สภาพยังสวยเดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันนะครับว่านั่งสบายไหม ครับผมก็มาในส่วนของ เบาะหลังนะครับส่วนใหญ่ดุ๊กก็จะนั่ง ด้านหลังคนขับเนาะเพราะว่าจะได้ลองดูว่าระยะวางเท้าเหลือเท่าไหร่ ปรับตำแหน่งคนขับแล้วดุ๊กสูง173ก็ยัง เหลือพอใช้ได้นะครับพอนั่งได้แบบโอเค ตรงกลางมีช่องแอร์ให้นะครับแล้วก็มีในส่วนของ ช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆหรือว่าทิ้งขยะ นะครับแต่รุ่นนี้ไม่มี ที่เสียบเอกสารมาให้ตรงด้านหลังเบาะนะ ที่วางแขน นะครับ พร้อมทั้งช่องวางแก้วน้ำสองช่อง แล้วก็รุ่นนี้ยังไม่มี ที่ยึดเบาะเด็กเพราะยังเป็นรุ่นปี 2007 อยู่แต่ว่าเจ้านี่เนี่ยช่วงล่างค่อนข้างที่จะแน่นตามสไตล์สปอร์ตนะครับ นั่งข้างหลังอาจจะไม่ได้สบายเท่าซีรีส์ 5 นะ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูสรุปราคากันนะครับว่าราคามิตรภาพที่ดุกแจ้งไว้เนี่ย มันเท่าไหร่กันนะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสเปคนะครับแล้วก็สภาพภายนอกภายในนะครับของเจ้า 318 ปี 2007 คันนี้นะครับ ก็คันนี้เหมาะสำหรับครอบครัวที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับใช้งานกัน 3 คน กำลังดีนะครับใช้งานในเมืองหรือออกต่างจังหวัดก็ได้นะครับ จะได้ความปลอดภัยสไตล์ BMW นะฮะแล้วก็ ความสวยงามเนาะคันนี้ยังหล่ออยู่เลยสภาพสีสวยมากๆนะครับกับราคาที่ถูกกว่าแจ๊สอะคันนี้ไม่ถึง 500,000 นะครับราคาสำหรับสมาชิก No Name อยู่ที่ 489,000 บาทเท่านั้นนะครับ 489,000 ได้รถยุโรปดีๆสวยๆไว้ใช้งานนะฮะสนใจยังไง แอดไลน์จาก QR Code ที่เราได้ขึ้นไว้ให้โทรตามเบอร์นะครับคุยกับน้องๆแอดมินหรือว่าคอมเมนต์ด้านใต้คลิป YouTube ได้เลยนะครับผม เหมือนอย่างทุกครั้งนะครับรถดีๆอยู่ไม่นานนะฮะถ้าสนใจยังไงรีบติดต่อกันเข้ามานะครับสุดท้ายนี้ขอฝากช่อง No Name แล้วก็คาบานาน่าไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ